ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็อย่างที่ครูบอยบอกว่าเราเราอาจจะยังไม่รู้ตัวหรอกว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปตอนไหนนะครับแต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้อันดับแรกเลยคือตัวเราเปลี่ยน
อืม อืม
เราต้องเริ่มทำนะครับเราต้องเปลี่ยนเราต้องมีการเตรียมแผนนะครับเราต้องสมมุติว่าเราจะต้องเปิดชั้นเรียนเราก็ต้องเตรียมแล้วว่าวันนี้เราจะต้องสอนอะไรนะใครเข้ามาดูบ้างนะครับครูเปลี่ยนก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มสังเกตเห็นว่าเออเมื่อเราเข้าไปดูห้องเรียนมากๆขึ้นเราได้เห็นวิธีการ
อืม อืม อืม
observe นะครับของ professor ของคณะทีมงานที่เข้ามาดูเนี่ยเราเห็นว่าเออเขามองนักเรียนแล้วทำให้เราเนี่ยเมื่อไปยืนหน้าห้องเนี่ยเราก็จะไม่ได้มองแค่ว่าเราสอนอย่างเดียวเราก็จะมองเห็นผู้เรียนไปด้วยระหว่างที่เราสอน
อืม
นะครับแล้วปรากฏว่าเมื่อเราเอาเรื่องเนี่ยไปคุยว่าเราสังเกตเห็นเด็กในห้องเป็นอย่างไรไปคุยนะครับครูคนอื่นเขาก็เสนอนะครับสิ่งที่เขาเห็นมาเหมือนกันนะครับแม้กระทั่งว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกับเราแต่ว่าเขาสอนระดับชั้นเดียวกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแต่ในห้องชั้นเนี่ยเด็กคนนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะนะครับมันก็จะมีเรื่องเล่าของเด็กจากหลายๆมุม
อืม อืม
นะครับ
อืม
ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ตัวเราละ เพื่อนครูเราก็เปลี่ยนเพื่อนครูเราก็เห็นเหมือนกันนี่นะครับหลังจากนั้นก็เวลาที่ครูพูดคุยกันเนี่ยมันก็จะมีหัวข้อสนทนาเกี่ยวกับนักเรียนเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาของผู้เรียนนะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆที่นำมาใช้แล้วเกิดประโยชน์ได้ผลเนี่ยก็จะเห็นว่าครูหลายท่านก็ปรับประยุกต์เอาไปใช้นะครับคำว่าครูพักรักจำนี่ก็ของจริงคือรักของครูด้วยกันนี่แหละนะครับแชร์กันแล้วก็เอามาใช้ด้วยกันเลยนะครับในส่วนตัวผมเองก็ผมคิดว่าผมก็ได้อะไรมาเยอะมากจากคุณครูท่านอื่นๆนะครับเราได้เห็นแง่มุมของครูคนอื่นว่าอ๋อเรารู้จักเขาในฐานะเพื่อนร่วมงานแบบนี้นะแต่ในฐานะในห้องอ่ะเขาเป็นครูที่แบบคุณภาพมากเลยนะเขาสามารถนำเกมนำสิ่งสิ่งนี้มาใช้กับเด็กได้
อืม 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 ครับ อืม อืม อืม
นะครับและวิธีที่เขารับมือกับเด็กแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับทำให้เราได้วิธีการใหม่ๆมากขึ้น
อืม